มีใครเป็นมือใหม่ในการวาดรูประบายสีเหมือนกันบ้าง แล้วเคยเจอปัญหาสีแพงพกพายากแถมยังไม่มีคุณภาพไหมคะ ก่อนหน้านี้เราได้ไปเจอสียี่ห้อมอนมาดมา เป็นสีน้ำ ซึ่งเราก็ไปเจอที่ร้าน B2S นั่นเอง ซึ่งกล่องมันมีความน่ารักมาก แถมในนี้ก็ยังแถมพู่กันมาให้เนาะ แล้วตัวของสีเนี่ยก็มีความสดมาก เราได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่ามันน่ารักสุดๆเลย ซึ่งก็จะมีมาให้ทั้งหมด 9 สีนั่นเอง ต่อไปเราก็จะมาใช้อุปกรณ์เสริมอื่นๆ อันแรกก็คือ Canvas Pad ของ Monmart ซึ่งน้องจะเป็นเนื้อเฟรมผ้านะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆเฟรมผ้าที่ใช้กันในงานศิลป์ปกติ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะต้องพกพายากมากแบบไปไหนยากมาก แต่วันนี้คือมาในรูปแบบสมุดง่ายมากเลย แล้วก็จะมาพร้อมพู่กันที่มี4อัน แล้วก็เราก็จะใช้อุปกรณ์เสริมอีกอย่างก็คือสีไม้ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยไม่เกิน 200 ราคาดีมาก โอเค ตอนนี้เราก็จะมาลอง test สีกัน ซึ่งเราจะใช้ตัวพู่กันที่ทางกล่องแถมมาให้นะคะ แล้วเราก็จะมาลอง test สีกัน ซึ่งเราจะลองใช้ทั้งหมด 4 สีนั่นเอง ลงในกระดาษแข็ง ซึ่งสีก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย เราคิดว่ามันใช้ได้ในราคาแค่หลักร้อยต้นๆเอง ซึ่งน้องเนี่ยจะมีความสดอย่างที่เห็นได้ชัดตอนนี้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาตัดกระดาษเฟรมผ้ากัน ซึ่งเราจะมาใช้ในการทำงานแค่ส่วนหนึ่งนั่นเอง โอเค ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาเริ่มร่างกัน เราก็จะใช้สีไม้ของมอนมาดในการร่างตัวน้องนะคะ ตอนนี้เราจะให้ทุกคนทายว่าเราออกแบบน้องมาจากอะไร โอเค ตอนนี้เราก็ผสมสีแล้วก็ลงสีผิวต่อด้วยสีผมเลย ซึ่งสีมอนมาดเราก็ไปเจอในร้าน B2S ระหว่างที่เราเดินเลือกซื้อของอยู่ปกติเนาะ ก็จะมีตรงบูธที่เป็นของมอนมาดโดยเฉพาะ ซึ่งเราชอบมาก มันมีของเยอะจุกๆไปเลย โอเค มาถึงตอนนี้แล้วก็ไปประมาณนึงแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกกัน ซึ่งจริงๆแล้วที่เราเอาแบบมาจะมีต้นแบบมาจากสีของโลโก้ B2S นั่นเอง ซึ่งมีสีฟ้า สีเหลืองเขียว แล้วก็สีส้ม น้องก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เลย เราก็จะใช้สีไม้ร่วมด้วยไปกับการระบายสีเพื่อให้สีมันเข้าธีมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาตัดเส้นกันเลย ซึ่งน้องจะมีความแบบน่ารักมาก แล้วก็แบบชุดให้น้องมีความเป็นกางเกงผสมกับโปรงด้วยนะ ผลงานก็จะออกมาประมาณนี้เลยตอนเสร็จแล้ว ซึ่งมอนมาดเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ B2S เลยนะคะ